สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็เป็นข่าวขึ้น feed ข่าวต่อไปนะคะของ 163.com Forum Entertainment ประจำวันที่ 19 กันยายนปี 2025 ค่ะ ที่จีนนะขึ้นหัวแรงกว่าแอดวานอีกนะ แอดวานขึ้นแบบเรียบง่ายเลยนะคะ ซีรีส์เรื่องใหม่ A Journey to Glow ค่ะ เปลี่ยนตัวนางเอกจากวี่ซูซินเป็นกูลี่นาจานะคะ ที่จีนนี่เขาขึ้นมาบอกว่านักแสดงละครเรื่องใหม่ที่แต่นางเอกเนี่ยที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอื้อฉาวถูกแทนที่แล้วโดยกูลี่นาจานะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันนะคะนักข่าวชื่อว่าเสี่ยวเศร้าค่ะเนื้อข่าวเริ่มต้นด้วยอีซูซินนั้นโด่งดังมาจากบทบาทในละครเรื่องของรักของข้าและดารารักนิรันดร์อย่างไรก็ตามข้อกล่าวหาล่าสุดเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งนักแสดงหญิงคนอื่นๆหลายคนแล้วก็การที่ครอบครัวของเธอนั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันเนี่ยก็ทำให้การถ่ายทำละครเรื่องใหม่ของเธอนะคะนั่นก็คือ A Journey to Glow นั้นล่าช้าออกไปค่ะก็แน่นอนว่าเรื่องนี้จะเป็นผลงานคู่ขนานนะคะของหลิวซือซือซึ่งเคยถ่ายทำ on air ไปแล้วนะคะหลิวซือซือกับคุณหลิวอี้หนิงอะค่ะสำหรับเรื่องของ A Journey to Go จะเป็นเหมือนซีซั่นที่ 2 นั่นเองนะคะทีมงานได้ลงทุนไปมากกับโปรเจกต์นี้แล้วเตรียมการมานานจึงตัดสินใจนะคะที่จะแทนที่อีซูซินด้วยกูลี่นาจาจากที่กำลัง on air นะคะเรื่องสู่ภูผามหาสมุทรอยู่ในตอนนี้ค่ะทีมงานเลือกเธอเพราะรูปลักษณ์ที่สง่างามในชุดย้อนยุคและบุคลิกที่เด่นชัดของกูลี่นาจาแม้ว่าเธอนั้นจะไม่มีบทมากมายนักนะคะในสู่ภูผามหาสมุทรแต่ว่าฉากต่อสู้ของกูลี่นาจาก็ดูประณีตและน่าติดตามมากพวกเขาก็จึงเลือกเธอมาเติมเต็มช่องว่างนี้ค่ะเดิมทีแล้ว A Journey to Go นั้นมีกำหนดถ่ายทำในวันที่ 9 เดือนนี้ แต่ว่าด้วยเรื่องราวอื้อฉาวที่ยังคงค้างคาของวี่ซูซิน แล้วก็ความล่าช้าในการเปิดเผยตัวของเธอก็ทำให้ทีมงานไม่กล้าที่จะเร่งถ่ายทำนะคะ ไม่เช่นนั้นพวกเขาก็เสี่ยงที่จะเกิดสถานการณ์คล้ายนะคะกับเรื่องบันทึกปิ่นค่ะ ซึ่งนำแสดงโดยคริสอูแล้วก็หยางจือที่เคยผ่านมาแล้วนะคะ การถ่ายทำนั้นเสร็จสิ้นไปนะคะ ตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี 2020 แต่ว่าเนื่องจากเรื่องอื้อฉาวนะคะของคริสอูซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องก็ทำให้ซีรีส์ยังไม่สามารถจะ on air ได้ ซึ่งจะเป็นการสูญเสียความพยายามแล้วก็เงินลงทุนของทีมงานทั้งหมดค่ะ ดังนั้น A Journey to Go นะคะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์สำคัญของทางไอฉีอี้ในปีถัดไปมากๆเลยนะคะ แม้ว่าฉากต่างๆจะถูกจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่การที่อีซูซินไม่ชี้แจงออกมาให้ชัดเจนก็ทำให้ทีมงานฝ่ายผลิตนะคะ ไม่สามารถที่จะ ไว้วางใจได้นั่นเองค่ะสำหรับ A Journey to Go นั้นนะคะ บทละครต้นฉบับนั้นก็หมุนเรื่องราวนะคะ รอบสุสานหลวงอันลึกลับ แม้จะเคร่งขรึมแต่ก็มีชีวิตชีวา แล้วก็รวมทั้งฉากสนามรบแห่งสงครามนะคะของซาซีที่โหดร้ายแต่เต็มไปด้วยมิตรภาพอันลึกซึ้ง แล้วก็แน่นอนนะคะ ฉากที่เมืองเจียงหนานที่พลุกพล่าน แม้จะดูสงบสุขแต่ก็เต็มไปด้วยอันตรายค่ะถ้านะคะเป็นอีซูซินที่ถูกวางตัวไว้ก่อนหน้านี้ก็คือในละครนั้นนะคะนางเอกจะรับบทเป็นโจรสาวพเนจรร่วมกับตัวละครผู้ถูกกดขี่มากมายเลยค่ะอย่างเช่นนะคะข้าราชการขุนนางที่โดนใส่ร้ายป้ายสีนะคะก็คือพวกขุนนางตงฉินทั้งหลายที่โดนพวกกังฉินรังแกแล้วก็หลุดออกมาจากตำแหน่งแล้วก็มีทั้งนายพลผู้ออกตามหาเจ้านายแล้วก็สนมแล้วก็เหล่าบรรดาของคนที่โดนกลั่นแกล้งเป็นผู้ที่มาถูกให้มาเฝ้าสุสานแล้วก็แน่นอนเป็นเศรษฐี รุ่นที่2ผู้พ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือเหล่าบรรดาตระกูลผู้ลากมากดีที่ตกต่ำลงอะค่ะด้วยความบังเอิญนะคะก็ได้มาเจอกับพระเอกแล้วก็ได้ออกเดินทางค้นหานะคะที่ที่เหมาะเนาะที่จะอยู่ใหม่ของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นที่เหมาะอาหารแล้วก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะน้ำตาอันตรายแล้วก็ช่วงเวลาอบอุ่นในหัวใจของพวกเขาค่ะเป็นที่น่าสังเกตว่าแม้ผู้อำนวยการสร้างเรื่องนี้จะยืนยันก่อนหน้านี้ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนักแสดงเนี่ยแต่การถ่ายทำถูกเลื่อนออกไปนะคะ1สัปดาห์ก็ทำให้เกิดข่าวลือว่าทีมงานกำลังมองหานักแสดงหญิงนะคะคนอื่นเนื่องจากนักแสดงระดับแถวหน้าอย่างจางรั่วนานแล้วก็ไปรู่เองก็ติดถ่ายทำซีรีส์กันอยู่นะคะทีมงานก็จึงได้เลือกกูลี่นาจาจากละครเรื่องสู่ภูผามหาสมุทรที่กำลัง on air อยู่นะคะที่รับบทเป็นพี่สาวของเฉิงอี้ในเรื่องนั้นค่ะมาเล่นเป็นนางเอกในเรื่องนี้นะคะแม้ว่าบทบาทจะยังไม่ชัดเจนแต่ว่าภาพลักษณ์อันงดงามของกูลี่นาจาก็สะกดผู้ชมได้ทันทีที่ปรากฏตัวแน่ๆทักษะการต่อสู้อันคล่องแคล่วของเธอนะคะตั้งแต่การโหนสลิงไปจนถึงการเตะกลางอากาศนั้นก็น่าหลงใหลค่ะชาวเน็ตต่างพากันยกย่องกูลี่นาจานะคะในบทบาทหัวขโมยหญิงแล้วก็บอกว่าห้ามพลาดชมกันเด็ดขาดโอ้โหเพื่อนๆแรงเนาะก็ยังจะไปแซะกูลี่นาจาอีกนะคะว่าเป็นหัวขโมยบทค่ะเอาล่ะมีข่าวลือว่านะคะคุณหวังอันวี่พระเอกของเรื่องนั้นจะถอนตัวจากละครเรื่องนี้นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ย Journey to Go ก็เป็นละครฟอร์มยักษ์อยู่แล้วก็จริงๆแล้วหวังอันวี่เองเนี่ยได้พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะให้ได้มารับบทนี้ค่ะเพราะฉะนั้นจุดนี้ยังเป็นข่าวลืออยู่นะคะที่มีข่าวลือว่าหวังอันวี่ที่มารับบทเป็นพระเอกของเรื่องจะถอนตัวนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องรอคำยืนยันจากทางทีมงานฝ่ายผลิตอยู่ค่ะก็แต่จากนี้ก็มีการ confirm แล้วนะคะเพื่อนๆมีนักข่าวเขาสืบถามเข้าไป ก็มีรายงานว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยยังคงเป็นหวังอันวี่อยู่ยังคงรับบทเดิมนะคะ ดังนั้นในเรื่องนี้ก็จะเป็นคุณกูลี่นาจาค่ะคู่กับคุณหวังอันวี่นั่นเอง ทั้งคู่นั้นไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ละครเรื่องนี้ก็จะเป็นที่รอคอยของชาวเน็ตอย่างมากเช่นกัน นักข่าวนะคะก็เขียนข่าวมาจบที่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆราคาคิดว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย อันนี้ก็คือเนื้อข่าวเนาะแต่ความเป็นจริงอาจจะเป็นไปได้ที่แบบอีซูซินติดถ่ายเรื่องอื่นอยู่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะแต่ว่าเวลาเนาะมีข่าวขึ้นมากระพือมันก็จะต้องเอามาเชื่อมโน่นเชื่อมนี่ไปนะคะ อย่างที่แอดหวานบอกเพื่อนๆอยู่เป็นประจำอะรับข้อมูลข่าวสารแล้วก็รับผ่านๆไปแล้วกันนะคะ อย่าได้แบบใส่ใจหมกมุ่นจนถึงขั้นหมกมุ่นหรือว่าต้องเชื่ออะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยเราก็รับข้อมูลแล้วเราก็สามารถจะตัดสินได้ว่ามันตรงไหนน่าจะจริงตรงไหนไม่น่าจะจริง แต่ว่าพวกเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของพวกเราไกลตัวมากเลยนะคะ นี่มันเป็นสิ่งที่แบบเป็นวงการบันเทิง พวกเรามีไว้เพื่อให้แบบผ่อนคลายอะไรเงี้ย ถ้าเราไปเก็บสะสมข้อมูลมากๆแล้วอาจจะทำให้เครียดก็ได้นะคะเอาละค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่านะคะอีซูซินจะไม่ได้ถ่ายทำเรื่องนี้ แต่ก็มีเรื่องอื่นๆ ให้ถ่ายทำแล้วก็เดี๋ยวเรารออัปเดตผลงานของอีซูซินนะคะ มีเรื่องใหม่ที่กำลังจะ on air ใช่ไหมคะ ที่คู่กับคุณเหอวี่เนาะแล้วก็แน่นอนพระเอกมีความแบบมีกลิ่นอายเป็นคนไทยด้วยอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอดูว่าเรื่องราวจีนปัจจุบันนั้นจะมีความน่าติดตามขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะมาสะท้อนภาพลักษณ์ประเทศไทยไปในทางไหนบ้าง แต่รู้สึกว่ามีการต่อสู้กันด้วยสำหรับเรื่องนี้นะคะ ขอให้อย่า dark มากก็แล้วกัน <laughs> อยากให้แบบเมืองไทยอยู่ในสายตาแบบในภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของคนจีนเขานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ